ปาปะกโหตุสุวินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาตเมตุ ยังตุนิมิตังอวะมิงกเลนสา โยสามนาโพสกุณตาสโต ปาปะกโหตุสุวินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาตเมตุ ยังตุนิมิตังอวะมิงกเลนสา โยสามนาโพสกุณตาสโต ปาปะกโหตุสุวินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาตเมตุภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ ตราสุขีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ ตราสุขีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ ตราสุขีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ
ถ่ายรูปให้หน่อยเพราะว่าที่บ้านไหว้ ถ่ายรูปให้หน่อย
รอโยมตุ้ยหัวมา
เขาก็เขียนชื่อ
เริ่มได้เลยครับพระอาจารย์
น้องก็เขียนก็เขียนเพิ่มเติมมาให้เอารูปน้องต้นมา
ต้องบอกโยมตุ้ยว่าห้ามขาดเรียน <laughs> เริ่มได้แล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจะยมกะการห้าปุคละณพชวภาคค่ำ วันนี้เราจะศึกษา อนุโลมะในปฏิโลมะปุจฉาคู่ทุกมรรค สันนิษฐานมรรคจะเกิด ก็เป็นการสาม เราก็ดูวิธีการสามประกอบนะ มรรคจะเกิดมีอะไรบ้างนะ ไปดูที่หมายเลขสอง ก็จะมีตั้งแต่ สองจุดหนึ่ง ถึงโลหก ถูกไหม สองจุดสอง โลเจ็ด ถึงอนุ แล้วก็ สองจุดสอง โวทาน มีแค่นี้ มรรคจะเกิดมีแค่นี้ พูดรวมๆก็คือตั้งแต่ สองจุดหนึ่ง หรือปฏิสนธิ หรือเวียนว่ายตายเกิดไปจนถึง โวทานนะ มรรคจะเกิด นะ เราจะมาจำแนกตามสังสยะซึ่งเป็นการหนึ่งดู นะ สันนิษฐานการสามสังสยะการหนึ่งดูซิว่าจะไปด้วยกันได้ไหม สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิด ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องกำลังตายกำลังดับนู่น ถูกไหม กำลังตายกำลังดับ ตอนการหนึ่งเป็นเช่นนั้นนะ ตรงนี้ก็เป็นเช่นนี้เพียงแต่ว่ากรอบ นะ กรอบเนี่ย จะแคบลงหน่อยเท่านั้นเอง ก็มาดูไปตามลำดับ นะ มีกำลังตายไหมดูที่ฝั่งสันนิษฐานโยมว่ามีกำลังตายไหมนะ เอาเข้าจริงๆมีตายได้ไหม ตั้งแต่ปฏิถึงโวทานเนี่ย มันตายกันได้ไหมในช่วงนั้นระหว่างนั้น ปฏิ ถึงโวทาน มีตายได้ไหมโยมว่า จากที่คนคนหนึ่งเกิดมาแล้ว ก่อนจะถึงโวทานเนี่ย ระหว่างนั้นตายได้ไหม ตายได้ เป็นใครอ่ะ ทำไมจะตายไม่ได้ ถูกไหม ตายได้ คนที่ไม่ตายมีกี่คนนะเคยบอกไว้ นะโยมรัตนาตอบถูกไม่ธรรมดานะ เอาแล้วโยมจิมมี่ก็ไปไหน
ห้องน้ำค่ะ
เออ ไม่งั้นมองไม่เห็นโยมรัตนานะ โยมจิมมี่นั่งบัง เขาก็ฉลาดนะ นั่งให้โยมจิมมี่บัง โยมรัตนานี่ไม่ธรรมดา เพื่อแผนสูงใช่ไหม <laughs> อ่ะมีตายนะมีตาย ตายอยู่ไหนตายอยู่ไหน นะตายอยู่ที่ไหน ตายอยู่ที่ไหนก็ต้องบอกว่าอยู่ก่อน อยู่ก่อนโวทานแหละ นะอยู่ก่อนโวทาน เผลอๆเนี่ยต้องก่อนมโนทวาราวชนะด้วยซ้ำถูกไหม ต้องก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ ก่อน มโนทวาราวชนะ ผู้นี้ละเอียดพอสมควรนะ จุติอยู่ตรงนั้นได้ หมายถึงพิกัดสูงสุดของเขานะอยู่ตรงนั้นได้ คือจะตายตอนภวังค์หลังภวังค์ได้นะ แต่ตายก่อนปฐมภวังค์ไม่ได้หรอก มีไหมโยมว่า พอปฏิสนธิจิตเกิดดับปุ๊บตายปั๊บ มันเร็วไปไหม นะมันต้องภวังค์เกิดหน่อยนึงแหละ เราก็เอาพิกัด นะสุดท้ายของจุติอยู่ก่อนมโนทวาราวชนะไว้ ประมาณนั้นเลยนะประมาณนั้นเลยเส้นสีเขียวนั่น ส่วนองค์ธรรมเรามาเขียนตรงนี้เนี่ยเขียนเป็นองค์ธรรมที่สอง นะ อยู่นั่นจุติเห็นไหมที่ชี้อยู่นั่น แล้วทำไมเอาจุติมาไว้ที่สองทำไมไม่เอาไว้ อันดับแรกไหนบอกว่าตายมาก่อน อย่าลืมว่าสันนิษฐานเป็นการอะไร การอะไร การสามการสามเนี่ยลำดับการเรียงองค์ธรรมเนี่ยเรียงจากสูงไปหาต่ำ ถูกไหม ดูที่ดูซิที่สันนิษฐาน สันนิษฐานใครสูง โวทานโวทาน โวทานสูงสุด สูงสุดก็เอาโวทานขึ้นก่อน โวทานที่ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิด อาตมาพูดเสียงมันเพี้ยนๆนะ เพี้ยนๆนะ เออไปไปว่าโยมตุ๋ยเขากำลังนั่งกำหนด ใช่ไหม เสียงเลยเพี้ยนเนี่ย มันเพี้ยนว่าอะไรเมื่อกี้ เออมันเป็นไงนั่นนะแก่แล้วมั้งโยมรัตนา อาตมาแก่ยัง อะไรนะ ยังออเวริยัง เวริยัง ยังภาษาอังกฤษ โยมรัตนานี่ฉลาดนะถามภาษาไทยตอบเป็นภาษาอังกฤษบอกว่ายัง โวทานขาไหนดีที่ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิด โยมว่าต้องเป็นโวทานขาไหน ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิดนะ
กำลังดับ
ก็ต้องขาดับสิเห็นไหมนั่นเขียนแล้วขาดับ โวทานขาดับนะ โวทานเนี่ยจิตดวงเดียวแต่ดูวิสัชนา ก็เรียกว่าประวัติยาว ยะจิราคังติสะจิพังย่อแล้วนะย่อแล้วนะเนี่ย
ยาว
ดูยาวที่ยัตจะจิตตัสสะอนันตราอัคคะมะคังปฏิลาภิสันติ ตัสสะจิตตัสสะพังคะกเน โยมรู้ไหมวิสัชนานี้ความหมายว่าไง เราจะแปลให้ดูนะดูนะ ในพระในภังคกณะ แห่งจิต ที่ ที่ ที่อะไรดี ที่จะได้อรหัตตมรรคต่อจากตน เข้าใจไหม ในภังคกณะแห่งจิตที่จะได้อรหัตตมรรคต่อจากตน ก็คือจิตไหนอ่ะ อ่าก็คือภังคกณะของโวทาน ถูกไหมโวทาน บุคคลก็ต้องเป็นใคร อนาคามีผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการดับแห่งโวทานที่ในอรหัตมรรควิถี โวทานเสร็จแล้วก็ต้องมา มาไหน มา โลเจ็ดถึงอนุ โลเจ็ดถึงอนุ ถูกไหม แล้วก็ลากมาจนถึงนี่ได้เลยเนี่ยปฏิถึงโลหกก็ได้นะ นะแต่เราจะเรียงลำดับจากสูงไปหาต่ำอย่างว่า โลเจ็ดถึงอนุเนี่ยเขาสูงกว่าใช่ไหมสูงกว่าปฏิถึงโลหก นะ ซึ่งก็จะเป็นขาดับเหมือนกัน ขาดับเหมือนกันนะ ขาดับเหมือนกัน และปกติแล้วเนี่ย พอโลเจ็ดแล้วมันมี ดวงอื่นมาเกิดได้ไหม ในวิถีนี้ โลภะชวนะดวงที่เจ็ดดับแล้วอะไรเกิดต่อ ดวงอื่นเกิดได้ไหม ได้เนาะ ได้ได้แล้วค่อยมาเป็นวิถีใหม่ เริ่มที่มโนทวารวัชนะนี้ได้เนาะ อ่าก็มาดูนะมาดูขาดับ ของ จิตตั้งแต่ ตั้งแต่ไหน ตั้งแต่ปฏิสนธิขาดับไปจนถึง ก่อนมโนทวารวัชนะขาดับนะ ข้างบนข้างบน ไม่หมายถึงสีแดงสีแดงภัพพะสี่ผลเสกขะสาม ซึ่งกำลังตายอ้าวไม่ใช่ดับ ไม่ใช่ดับ ไม่ใช่ดับใช่ไหมอ่าจุติขออภัยอาตมากำลังเรื่องพูดเรื่องจุติใช่ไหมไม่ใช่พังคะ จุตินะ ภัพพะสี่ผลเสกขะสามซึ่งกำลังตายในสามสิบภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการดับแห่งจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากามชรูปชีวิตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้าย คำถามว่ามันคือตำแหน่งไหนตำแหน่งสีเขียว สีเขียวนั่นเองนะ ตายได้นะตายได้เอาพิกัดเต็มที่ตายได้ นะ ดังนั้นบุคคลก็ดีวิสัชนาก็ดีดูที่วิสัชนาก่อน วิสัชนาว่าไง เยเยมติเตจะใช่ไหมเนี่ย วิสัชนา เยเยก็คือเยจันเยนะ เยจันเยมะคังปฏิลาภิสันติเตสังจวันตานัง เอกสารถูกไหม เยจันเยมะคังปฏิลาภิสันติ ก็ต้อง ตั้งแต่ปฏิถึง ถึง ถึงอะไร ถึง ถึงก่อนมโนทวารวัชนะหรือจะบอกถึงโลเจ็ดก็ได้นะจะบอกถึงโลเจ็ดก็ได้เราไม่นับที่เราเว้นไว้นะก็ได้นะ บุคคลก็จึงเป็นพระพระสี่ผลเสขะสามไง คือถ้าดูดูสันนิษฐานประกอบ สองจุดหนึ่ง เนี่ย นะปฏิถึงโลหกก็ดี สองจุดสอง แรกโลเจ็ดถึงอนุก็ดี เขาคือพระพระปุถุชนสี่ผลเสขะสามนะ ถูกไหม ส่วนโวทานเนี่ยก็ก็จะคืออนาคามีคนเดียว นะ นั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นพระพระสี่ผลเสขะสาม ในผลเสขะสามตรงนี้ก็มีอนาคามีด้วยนะแต่ต่างจากอนาคามีที่โวทานเนี่ย แต่ตรงที่ว่าอนาคามีที่โวทานเนี่ยพอโวทานจิตดับปุ๊บถัดไปก็เป็นอรมอทันทีต่างกันแบบนี้ นะ แล้วก็ ความเป็นไปได้ทางด้านการดับการตายแบบจุติ ของโวทานจึงตายไม่ได้เพราะว่าดับปุ๊บอรมเกิดปั๊บ ถูกไหมดังนั้นจะตายก็ต้องตายมาจากจากข้างหน้าไปเนี่ยจากหลังปฏิสนธิแล้วไปจนถึงโน่นเลยนะไปจนถึงก่อนมโนทวาราวชนะตรงนั้นจุติได้ ความจริงจุติมันก็ต้องตำแหน่งเดียวใช่ไหมแต่เราพูดภาพรวมนะ
ขออาราธนาพระไตรรัตน์พระ รัตนมาสงฆ์ถวายบังคมนะครับ ขอโอกาสพระบูชาพระรัตนตรัยขอนิมนต์เชิญ กาล